สวัสดีครับ พบกันกับทางพึ่งบุญทีวี ผมก้อยวีรพันธ์ก็มาพบกับ ท่านเหมือนเดิม วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของการบ้านการเมืองกันนิดหนึ่ง แล้วก็ควบคู่ไปกับ ชีวิต และธรรมะ นะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับรู้รับทราบว่าบ้านเมือง มัน ไปอย่างไร และมันมาแบบไหน และมันมีทิศทาง ที่จะให้ พี่น้องประชาชน ชาวเราชาวท่านเนี่ย จะได้เดินไปทางทิศไหนได้ถูกต้อง ท่าน ที่ใฝ่ธรรม ท่านที่ต้องการความถูกต้อง ท่านที่ต้องการความสัจจะ ท่านที่ต้องการความจริงทุกท่านครับ จริงๆแล้วทางช่องนี้เราไม่อยากจะพูดเรื่องของการบ้านการเมืองเท่าไหร่นัก แต่ว่าในเมื่อมันมีความจำเป็นที่จะต้องพูดต้องคุย ก็ต้องคุยนะครับ คือ บ้านเมืองเรามันทุลักทุเลเต็มที่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูด จะเอาอะไรมาแก้ จะเอาอะไรมา สรรหาเพื่อที่จะให้ วิถีชีวิต วิถีการเมือง ที่มันพูดกันตรงๆนะ เราต้องยอมรับความจริงกันนะ ไม่ใช่เรามาว่าประเทศของเราเอง แต่เราว่าการเมืองบ้านเราตอนนี้ มัน ผมพูดตามที่สำนักข่าวนักวิเคราะห์ข่าว เขาพูดกันนะฮะว่า เฮ้ยการเมืองบ้านเราทำไมมันน่าเกลียด มันน่าขยะแขยง มันสกปรก มันอะไรต่อมีอะไรอีกเยอะแยะสมดเลย นี่คือการเมืองบ้านเรา นะ มันไม่รู้ว่าจะ เอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ ที่จะให้ชัดเจนและ ผู้ที่เป็นประชาชน จะได้ทำตามกติกาอย่างที่ถูกต้อง ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนงง อย่าว่าแต่ประชาชนคนไทยเลยครับท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน แม้แต่ชาวโลกเขาก็ยังงง กันไม่จบเรื่องนี้ ถามว่าเรื่องอะไร ก็เรื่องที่ ผ่านมานี่แหละนะครับ เดือนนี้นะฮะ ที่พรรคของก้าวไกลใช่ไหมครับถูกยุบไป อันนี้ใครๆเขาก็รู้นะครับว่าที่ถูกยุบไปเพราะมีเรื่องนู้นเพราะมีเรื่องนั้นเพราะมีเรื่องอะไร ก็ตามกติกาว่ากันไปตามคันลอง นะแต่ว่าไอ้นั่นเรื่องของกฎหมาย แต่เรื่องความดุลพินิจ ของศาลที่ตัดสินคดีออกมานั้น จะใช้ดุลพินิจหรือจะใช้กฎ ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ หรือไม่ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไป ดูรายละเอียดต่างๆในข่าวที่มีการวิเคราะห์ที่เก่ง นะผมเพียงแต่ว่าเอามาวิเคราะห์แบบพื้นๆแบบบ้านๆแบบชาวรากหญ้าชาวชนชั้นล่างแบบผม นะครับ นะทีนี้ใครถ้าอยากจะรู้เรื่องลึกๆก็ต้องไปฟังข่าวต่างประเทศบ้าง ต้องไปอ่านหนังสือของภาคภาษาอังกฤษบ้างอะไรเนี้ยนะ ก็ได้รู้ว่าไปฟังนักข่าวที่สามารถที่จะอ่านข่าวรอบโลกได้นะครับ แต่เอาละเราก็มาฟังกันแบบบ้านๆนะครับ การเมืองแบบบ้านๆแบบเมืองไทยของเรา นะผมก็ไม่อยากรบกวนเวลาที่ท่านผู้ที่ติดตามช่องพึ่งบุญทีวีเนี่ยนะครับ ให้มากเหลือเกินเลยนะฮะวันหนึ่งสัก 5-6 นาทีเอาไม่เกิน10 นาทีก็แล้วกัน นะเพราะว่าเวลาของท่าน จะต้องคิดจะต้องทำจะต้อง มีการมีงานไป ทำธุระปะปังกันอีกนะครับ หรือว่าจะไปดูช่องที่มันมี ละครที่มันมีข่าวที่มันมีทิป อะไรที่เป็นเทปเรียวกันหรือว่า อะไรติ๊กต็อก ติ๊งตังตุ้งตั้งอะไรว่ากันไปนะครับผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ เห็นเขาก็มาถ่ายผมไปลงกันบ้างนะก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราพอมาฟังแล้วนะครับ ผมเอง ก็ในฐานะที่เป็นคนที่ชอบพูดเรื่องราวต่างๆนะคืออันดับแรกเลยพูด หน้าเวทีเพราะเป็นนักร้องนำในยุคหนุ่มๆนะครับพอมาช่วงหลังนี่ก็เป็นนักจัดรายการวิทยุก็จัดรายการวิทยุอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องพูดทั้งนั้นทำงาน พอมาช่วง หลังก็อีกจัดรายการทีวีดาวเทียม อยู่ 4-5 ปีก็ชอบพูดอีกเพราะว่าเราไปอบรม ได้ใบอบรมมาจากกรมประชาสัมพันธ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เลยผมสามารถที่จะได้ทำ ในเรื่องราวของข่าวในเรื่องราวของชาวบ้านในเรื่องราวของ ชีวิตประจำวันของ บ้านๆทั่วไปเนี่ยนะครับเราก็มีโอกาสตรงนั้น เพราะว่าเราก็ชอบนะเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวที่ เป็นสื่อให้กับท่านผู้ฟังได้รับรู้เรื่องราวข่าวสาร ให้ตามโลกบันทัน นะว่าอะไรเกิดขึ้น อะไรที่เราจะต้องจับตาคอยดู นะในบ้านเราเมืองเราและ จะเป็นระหว่างต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้โลกอยู่ในกำมือเราแล้ว นะตอนนี้ที่รู้มาอย่างแน่เลยว่า การเมืองไม่ใช่โทษทีครับไม่ใช่การเมือง สงครามโลกครั้งที่3มันเริ่มปะทุขึ้นแล้วนะครับ นะฮะเริ่มปะทุขึ้นแล้ว ทุกเรื่องในโลกนี้มันมีอะไรที่แปลก ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าขาย เรื่องการเมืองของต่างประเทศหรือว่าในบ้านเรา และเรื่องราวของ อาวุธ นะยุทโธปกรณ์เกี่ยวกับการรบ มันค่อนข้างที่จะ น่าจะเป็นการปูและเป็นการโยนหินถามทางระเบิด ว่า สงคราม มันกำลังจะระอุขึ้นมา อีกในไม่ช้านี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับ เอาเรากลับมาเรื่องของ การยุบพรรคก้าวไกลเอาตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะพูดอะไรแล้วก็ยุบไปแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องของพรรคประชาชนนิดเดียวครับเพราะเวลามัน7 นาทีเข้าไปแล้ว ตอนนี้ที่เป็นรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย โดยการนำของคุณแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊ง นะ แล้วก็พรรคก้าวไกลเมื่อถูกตัดสิทธิ์นะครับถูกยุบพรรคแล้ว ก็จะต้องมี ผู้นำคนใหม่ นะแล้วก็ชื่อพรรคใหม่ด้วยก็ได้ชื่อพรรคว่าพรรคประชาชน นะโดยคุณเท้งณัฐพงศ์ โอ้ยลืมสกุลลืมแล้วนะครับ เวลาวิเคราะห์ข่าวเนี่ยผมวิเคราะห์แล้วเอามาพูดเลย <laughs> ไม่ได้ดูหนังสือ นะบางวันก็ดูบางวันก็ไม่ได้ดูนะครับแต่เรา มาเทียบเคียงกันดูนะครับว่า ในขณะที่ตอนนี้พรรคเพื่อไทย นะโดยการนำของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ซึ่ง ทางสำนักข่าวต่างๆก็บอกว่ายังอ่อนประสบการณ์เสียเหลือเกินในการที่จะเข้ามาบริหารประเทศ จะทำให้ประเทศของเรานั้นไปในทิศทางใด อันนี้ผมก็บอกได้เลยว่าในเมื่อเขายังไม่มีประสบการณ์ เราก็จะต้องดูประสบการณ์ของเขา แต่นั่นแหละครับมันจะคุ้มหรือเปล่า ในเมื่อเราอยากให้เขามีประสบการณ์โดยเอาประเทศเป็นเดิมพัน ก็ต้องลองกันแหละครับเพราะเรา ต้องยึดถือกฎหมายที่มันออกมาแบบนี้ ส่วนพรรคประชาชน คุณเท้งนพคุณนะครับโทษทีครับคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับ นะ ก็เป็น ผู้นำทัพพรรคประชาชน ทั้งสองท่านอายุอานามเลี่ยไล่กัน นะฮะ ฝั่งคนเท้งณัฐพงศ์ก็อายุ37ฝั่งคนอุ๊งอิ๊งก็37เหมือนกัน นะ คุณอุ๊งอิ๊งจบมาจาก จุฬาเหมือนกันคุณเท้งก็จบมาจากจุฬาเหมือนกัน แต่คนละสายกันนะครับคุณเท้งจบมาจากวิศวะจุฬาส่วนคุณแพทองธารคุณอิงก็จบมาจาก จุฬา รัฐศาสตร์นะครับ นะทีนี้ทั้งสองคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นพรรคที่จะต้องมาต่อกร นะ ทีนี้จะต่อกรยังไง มันมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นนักการเมืองเก่าๆอีกมากมาย ไม่รู้ว่าเขาเหล่านั้นจะมาทำอะไรกันกับประเทศ นักการเมืองรุ่นเก่าๆนะเขาจะมองว่าประชาชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง หรือว่าประชาชนเป็นตัวเพียงเพื่อที่จะเอามา หาผลประโยชน์ให้กับพวกเขา แต่เอาชื่อว่าประชาชนมาตั้งไว้ เหมือนกับหนังหน้าไฟ ข้อนี้นะครับ นักการเมืองแบบนี้ สำนักข่าวต่างๆที่ก็พูดกันว่า มันเป็นนักการเมืองน้ำเน่ามันเป็นนักการเมืองที่ มันดูแล้วไม่สง่างามเป็นนักการเมืองที่ เก่าๆแล้วไม่สามารถที่จะนำพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่เจริญทันโลกได้ ก็ไม่รู้นะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ นักการเมืองเก่าๆ ทำอะไรเก่าๆยังใช้ลูกเล่นลูกไม้วิธีการเก่าๆนะเหมือนกับยังเล่นซ่อนหาเหมือนตอนที่เราเล่นเด็กๆนะครับ อายุมากแล้วก็ยังคงเล่นซ่อนหาอยู่อันนั้นมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นอย่างนั้นแล้ว มันต้องพัฒนาแล้วนะครับเอาละ ผมก็อยากให้ นักการเมืองรุ่นใหม่ๆอย่างคุณอุ๊งอิ๊ง นะหรือว่าอย่างคุณเท้งเนี่ย สองพรรคนี้ก็จะต้องเป็นพรรคที่จะต้องต่อกรกันอย่างแน่นอน อย่างไรเสียจะเกิดอะไรขึ้นมา เรามองผ่านนักการเมืองที่เก่าๆนะอันนี้ผมพูดว่า ถึงแม้ว่าเราจะอายุมากนักการเมืองที่มีอายุมากแต่ถ้ามองความเป็นไปอยากให้ที่จะประเทศพัฒนาขึ้นไป บุคคลที่มีอายุมากก็คือคนรุ่นใหม่นะครับ เราจะเห็นได้ว่านักวิชาการหลายท่าน ที่มีอายุเยอะแล้ว 80-90 แล้ว ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ แบบคนรุ่นใหม่ก็เยอะมากมายเลย แล้วก็เห็นนักวิจารณ์อายุ 80-90 เหมือนกันบางท่านก็วิจารณ์มาในแนวรูปแบบที่เก่าๆโอ้ มัน งงแหละครับประชาชนเนี่ย งงเหมือนกับไก่ตาแตกไปไม่ถูก นะครับ เพราะฉะนั้น นะ เรากลับมาตรงนี้ได้ไหมล่ะนักการเมืองเก่าๆที่รักทั้งหลาย ที่ยังคงทำงานแบบเก่าๆยังใช้ลูกเล่นลีลา แบบเก่าๆยังใช้วิธีการแบบเก่าๆที่ไม่ตรงต่อ คำสัตย์ที่ได้ พูดได้ประกาศนโยบายออกไปแล้วทำไม่ได้ นะ โปรดได้กลับมาทบทวนเถอะครับ ผมว่าทุกคนนะที่จริงแล้วนะ ก็เป็นคนพุทธทั้งนั้นแหละ นะ ผมเชื่อมั่นว่าคนที่เป็นนักการเมือง บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่สุดเลยก็เป็นผู้ที่อยู่ในศาสนาพุทธ แล้วทำไม ผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมืองทั้งหลายแหล่ ไม่ทำอะไรให้เด็กไม่ทำอะไรให้เห็นแก่เด็กบ้างเลยเหรอ นับถือศาสนาพุทธเสียเปล่า รูปในบัตรประชาชนที่บอกว่าเป็นชาติไทย นะ นับถือศาสนาพุทธก็มีแต่ พุทธเปล่าๆไร้เนื้อหาเลย ถ้าหากว่านักการเมืองรุ่นเก่า แล้วยังทำตัวเป็นเก่าแบบเก่านะครับ จงคิดได้เลยนะครับว่าท่านเป็นคนในศาสนาพุทธ นึกถึงคำสอนของ พระพุทธเจ้ากันบ้าง ประเทศจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ทำในสิ่งที่ถูกกฎหมายทำในสิ่งที่เป็นความจริง นะอย่าลีลาลูกเล่นประชาชนจะตายกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในขณะที่พวกนักการเมืองรุ่นเก่าๆเก่าๆและก็มันไม่ใช่เก่าแบบใหม่นะมันเก่าแบบเก่าอะนะ ไม่กี่วันเราก็จะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว ทำความดีเอาความรัก นะสร้างมาให้ออกเป็นความจริงจากภายในหัวใจ แล้วดำเนินงานให้ประเทศเจริญกัน นะขัดแย้งกันมันไม่ใช่ปัญหาโต้เถียงโต้แย้งกันมันไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหากันน่ะ เราทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันเอาความรักมาใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนึกว่าเห็นแก่ประเทศชาติของเราเถอะ วันนี้เวลาพอประมาณ ผม ขอนิดเดียวครับ ถ้าใครคิดว่ารายการนี้มัน พอที่จะน่าสงสารอะไรนะครับก็กดติดตามให้กันสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะกดติดตาม นะหรือว่ากด Subscribe หรือกดอะไรก็ตามแต่ที่เขาพูดกันนะ เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เราพบกันใหม่ใน วันต่อไปวันนี้สวัสดีครับ